เอาผู้สิน
อะไรคะ
เต่าผู้สินไงก็ซื้อที่ข้าวโพด
อ้าวอีกแล้วเหรอคะโอเครู้เรื่อง
ก็ต้องได้แหละถ้าซื้อ200,000ขนาดนั้นอ่ะ
เขาไม่300,000เขาบอก
300,000เหรอครับ
โอเคคุณเต่าภูสินได้แล้วค่ะ รู้เรื่องค่ะ
ตัวไม่อยู่ยังตามมาอีก
ต่อเลยค่ะคุณบอลต่อเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณครับยินดีด้วยกับ คุณอังคณาพร้อมโลกครับหมายเลขโทรศัพท์ 08676204 OTOP 08676204 OTOP ครับ
ผู้โชคดีท่านต่อมาค่ะคุณวันวิสาอมรกิจธนานนท์คุณวันวิสาอมรกิจธนานนท์ 08125549 OTOP 08125549 OTOP ค่ะ
ท่านต่อไปครับยินดีด้วยกับคุณสุมนมาศ คุณสุมนมาศหมายเลขโทรศัพท์ 08510921 OTOP 08510921 OTOP ครับ
ผู้โชคดีท่านต่อมาค่ะได้แก่คุณสุภาพรสุทธิคุณสุภาพรสุทธิหมายเลขโทรศัพท์ 08965050 OTOP 082 650 50
ท่านต่อไปนะครับคุณวาริระหว่าง คุณวาริระหว่างนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 08912552 OTOP 08912552 OTOP ครับ
ผู้โชคดีท่านต่อมาค่ะ
ไม่หอไม่หอ แป๊บนึงนะคะรอช่างตากล้องก่อน ช่างภาพช่างเขาเถอะ ต่อแถวนะคะต่อแถวสวยๆนะคะ ย้ายไปต่อแถวค่ะ ได้ค่ะจับมือนิดเดียวได้เลยค่ะ จับมือได้เลยค่ะจับมือได้เลยหนูอย่าเข้ามานะลูกไปต่อแถวทางนู้น อ๋อ กะละแม ชื่อกะละแมจริงไม่ได้หลอก หันหน้ามา ไปลูกกะละแมเดินหน้าไป ให้พี่ปางถ่าย ถ่ายให้เด็กผู้ชายคนนี้ นี่เนี่ยของเด็กผู้ชายคนนี้
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะคะมันเป็นวิดีโออ่ะ
เปลี่ยนเป็นกล้องรูปภาพ
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทำไมไฟอยู่ เรียบร้อยค่ะ
ถ่ายแล้วเดินหน้าเลยนะคะอย่าย้อนสอนมานะตำรวจจับ
เรียบร้อยค่ะ ไปจับ เรียบร้อยค่ะ
ไม่เห็นหน้าเลยนะ ไม่เห็นหน้าเลยทั้งกลุ่มเลย
เรียบร้อยค่ะ เร็วหน่อยนะคะแม่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปวดท้อง เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณพี่รัฐขอบคุณมาก
เรียบร้อยค่ะ แม่จ๋ามองกล้องจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ
แม่บอกว่าแม่แอ๋วเดินข้างรถปอแม่ก็บอกพวกเลิกไม่ดี
แม่แอ๋วหน้ามา
แมว
แม่แอ๋ว
เรียบร้อยค่ะ
แม่เราลูกแก้วอีก
แม่เราลูกแก้ว
แม่เราลูกแก้ว
มีหลายคนเกินแม่ลูกแก้ว
ตามไม่มา แม่มองกล้องนะคะคนเราสองทีเยอะนะคะ ค่ะเดินหน้าเลยค่ะแม่เดินหน้าเลยค่ะ คนรออยู่เยอะไม่ใช่คนรอเยอะคนรอเยอะ
แม่จ๋าขอทางหน่อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
กล้องไว้เลยนะคะเดี๋ยวมาฟางถ่ายให้ค่ะ
ได้พวง
ถอยหลังค่ะถอยหลังค่ะถอยหลัง
มองหนูจ้า
มองปางมองปาง
แหมใส่สร้อยซะสวยเลยกูเชื่อเลย ไปเร็วเลย สวัสดีแล้วก่อน ฟางอ่ะ
ว่า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ใครแกล้งแก
เรียบร้อยค่ะใครแกล้งอะไรอ่านอะไร
รับกล้องแล้วเดินไป คนสวยมาอีกหนึ่งนะคะนี่คนสวยมาอีกหนึ่งเอาเร็วๆพูด เขาจำไม่ได้เนี่ยคุณเนี่ย
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วเขาจำตัวเองได้แล้ว ขา ภาพเสีย ให้ป้าปางถ่ายค่ะให้ป้าปางถ่ายค่ะ เดี๋ยวเพิ่งเข้านะคะอย่าเพิ่ง
เรียบร้อยค่ะ
แม่เอากล้องให้มาปางค่ะ มาแม่เข้ามาแก้
เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะ กล้องอยู่ไหน
แม่กล้องอยู่ไหนเอามาให้มาปางถ่ายค่ะ ไม่ชัดเลยอะไรล่ะ
ค่ะเดี๋ยวต่อแถวใหม่
เรียบร้อยค่ะ
ไม้เท้าอยู่นี่ค่ะแม่ ถ้าไม่เอากลับหนูจะเอานะ นานมากเลยนะ
เรียบร้อยค่ะ ตุ๊กแม่ตุ๊ก
นานมาก
เรื่อยๆ เรียบร้อยค่ะ
ไม่เท้าก็จะไปเอาของเขา
ไม่เท้าก็จะเอาใช่ไหม
เรียบร้อยค่ะ
ให้เงินผู้ชายได้ไม่เท้าไม่ซื้อดี
จริง ให้เงินผู้ชายทีละ2,000
ๆเนี่ย
เรียบร้อยค่ะไปลงใช่ไหม
ลูกสาวแม่ตุ๊กถามละเอียดเลยอะ เดินรอบนี้ของใครเดินรอบนี้ของใครเดินรอบนี้ของใคร หลังหน่อยค่ะ
เรียบร้อยค่ะใครเรียก น้องปังอยู่นี่ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ตัวเองเป็นเหรอ
มา
อย่าออกอาการให้เขารู้สิ
เรียบร้อยค่ะอะไรนะ
อย่าออกอาการให้เขารู้
คนรักไรอัลกาจบัณฑิต
เดี๋ยวเปิดกล้องค่ะเปิดกล้องค่ะแม่
เรียบร้อยค่ะ
อาปางเปิดให้
ไม่เป็นปางเปิดด้วย
เฮ้ยแม่ระวัง
แม่ใจเย็นนะ
แม่ปล่อยไม้เท้าค่ะ เดี๋ยวไปโดนขูดรถพ่อเขา
แม่ขยับมานิดนึง
แม่กระเถิบเดินหน้าไปค่ะ
แม่เดินหน้ามาค่ะโอเค เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมไม้เท้านะคะ
แม่ไม้เท้าไปด้วยนะคะ
แม่ไม้เท้าด้วย
ใช่ใช่อันบนสุดแม่ เรียบร้อยค่ะ อันบนสุดที่มีหัวใจอ่ะ
มีหัวใจสีแดงข้างหลัง
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
พี่รัฐให้ไม่ดี
เจมูมาก เรียบร้อยค่ะ
ไม่อย่าไปติดลูกเขาแม่อย่าเดินเข้ามานะคะ แม่อย่ามา
ขอบคุณมากค่ะ
แม่นิดนึงขอแม่นิดนึงแม่เขาเป็น FC ตั้งแต่สมัยแรกเลย ขอนิดนึงขอนิดนึงค่ะ ขออนุญาตนะคะ
คุณยายจะไปแนบรถสิคะแล้วหันหน้าไปทางกล้องค่ะเพื่อความไวของคนอื่นกันนะคะ
ใจ
จ้า
เรียบร้อยค่ะ
มากเลยมะปางใจเต้นตุ๊บตับเลย
ตื่นเต้นเหรอคะ เรียบร้อยค่ะ
สั่นแล้วด้วย มากเลยครับ หันหน้าไปหา
หนูรู้จักพี่ใช่ไหม น้องมองใครอะ มองพี่
น้องรู้จักพี่ปางใช่ไหม
เรียบร้อยค่ะ
ไป
เฟซด้วย
นี่ไงเอากล้องมาเดี๋ยวเขาถ่ายให้มาปางอ่ะ
คนเราจะทำป้ายละ
พอ
กล้องแม่เหรอ
กล้องแม่คนนี้เขาถ่าย
เอานี่ก่อนสิแม่มองหนูจ้า
ปางกล้องแม่เขาเนี่ยแหละ
เอาเหรอ
ลูกสาวเขา
เรียบร้อยค่ะ
แม่เดินหน้าไปค่ะนี่ถ่ายเขาอีกใบนี่ถ่ายไป
ลูกสาวถ่ายไหมคะ ลูกสาวไม่ถ่ายเหรอคะ
อ้าวแม่ไม่ถ่ายเหรอคะ
ลูกสาว เรียบร้อยค่ะ
ค่ะถ่ายเลยค่ะ
คุณตากล้องอยู่ไหนคะกล้องพี่โอเค
กล้องไหนคะ
คุณตามองหนูนะคะ
อ๋อนี่ คุณตา
คุณตา
คุณตามองนี่ค่ะคนมองกล้องนี้ค่ะมองกล้องนี้
จ๋า มองหนูค่ะ ถ่ายรูปหน่อย
เข้าไปใกล้อีกนิดนึง
เข้าไปใกล้ๆอันหันหน้าไปที่กล้อง
กล้องนี้ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
เดินหน้าเลยค่ะ ใครปิดใครปิดแม่น้อยปิดเลยแม่น้อยปิดเลยปิดเลยปิดเลย แม่เขาจะรีบกลับ
เรียบร้อยค่ะ เนี่ยแม่ใกล้มาก
เอาแม่หันหน้ามาถ่ายไหมคะ
แม่ถ่ายรูปไหมคะ
ถอยหลังนิดนึง มองกล้อง
เรียบร้อยค่ะ
มองกล้อง
เรียบร้อยค่ะ พอแล้วถ่ายได้แล้ว
อ๋อเหรอ
เรียบร้อยค่ะมองกล้องนี้ก็กดอีกกดนี้ก็กดอีกไง เรียบร้อยค่ะ ขอดีพี่นก ขอดีเรียบร้อยค่ะ
อะไรนะอะไรนะขอทุกครั้งนะ
จำปูนจำปาจำปีข้างหน้านะ
มาทางนี้ค่ะกล้อง
กล้อง
อ๋อ
พากูมาทำไม
เรียบร้อยค่ะ
พี่ยา
ฝากจากเซี่ยงไฮ้
พี่นันไม่ให้คืนนะ
เดี๋ยวยังไม่ถ่ายรูปเลยอันหมดมองอยู่เรียบร้อยค่ะ
คนน่ารักหรือตุ๊กตาลูก
คนใช่ไหม คนให้เนี่ยชอบ
แม่ตาเดินไปละ
คนให้อะชอบตุ๊กตา
เรียบร้อยค่ะ ไหนบอกปิดแล้วไง
ใครปิดอ่ะ ใครปิดใครปิด
คนนี้ถ่ายเลยค่ะ
แอบคุยแอบคุย พี่นา ใครปิดใครปิด ปิดเลยนะปิดเลย
หันหน้ามาทางนี้ค่ะ
จะไปธุระแล้ว สวยค่ะ อะไรคุยชั่วโมงเลย
เรียบร้อยค่ะซื้อ09นี่เลย เหมือนมาก
เขาบอกดูตั้งแต่ไม่หล่อยันหล่อไม่ผมไปแก่
ไม่ถ่ายนะคะของป้าแมวไม่ต้องถ่ายนะคะ
ไม่ถ่ายครับ
อาจับมืออย่างเดียว คิด ยายดอยทำให้น้องคิด
ไม่ถ่าย
ยายดอยทำให้น้องคิด
ตัวเองอยู่ ดอยกลับมาก่อน
ยายดอยกลับมาเดี๋ยวทำให้ลูกคิดเนี่ย
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวเขานอนไม่หลับทั้งคืนหรอก
เรียบร้อยจริง
เดี๋ยวเขานอนไม่หลับทั้งคืน
เรียบร้อยค่ะ
เอาลงเข้ามาอีกแล้ว
เนี่ยไม่ได้มา
เมื่อกี้เขาถ่ายแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
คุยไม่ได้ค่ะ
คุยเลยคุยเลยคุย
ชอบชอบ
เขาต่อแถวเพื่อมาคุย
เขาบอกเขาชอบ เขาบอกเขาชอบ
วันนี้ขายได้แล้วนะคะ
เขาอุตส่าห์ต่อตั้งนานไม่คุย
ขายได้แล้วนะคะ
ถ่ายเหรอคะให้ ถ่ายไหมคะ FC ใหม่ FC ใหม่ไม่ถ่ายเหรอคะ หมดแล้วค่ะ FC ใหม่เดี๋ยวมีพี่ลินค่ะ
ได้เลย
FC ใหม่ เอาน้ำแกงส้มแก้ติดคอ
แม่ตุ๊กค่ะแม่ตุ๊กค่ะเข้า
วันนี้ลูกเป็นตุ๊กถามว่า
อย่าเพิ่งพูดปากจะเบี้ยว
เดี๋ยวปากเบี้ยว
เรียบร้อยค่ะ
ห้ามคุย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 
เกี่ยว
เรียบร้อยค่ะป๋า
เจอกัน24 25 25 25 26แล้วก็28 29
ขอบคุณมากครับโชคดีนะครับไม่ต้องแกล้งหนูแล้ว ใครเรียก
ถึงนะถึง พอ เดี๋ยวให้ร้านอยู่ก่อน หยิบพวนมาจะซื้อเมื่อกี้ ถ่ายกับคนนี้มาก็ได้
แต่วันนี้อบอุ่นนะเยอะมาก ออกไม่ได้รถมา ไปเลยไปเลย ออกทางนี้เหรอนะ เฮ้ยไปจับมือดารา
สวัสดีค่ะ แกล้งน้ำปลา
บายบาย
ไป
มีที่ฝุ่นนั่นน่ะ สวัสดีค่ะ
เลี้ยวมาเลี้ยว
ระวังเบียดระวังเบียดขา
บอกที่บอกให้จ่าย
ไม่ถ่ายละเดี๋ยวก็เจออีก เดี๋ยวก็เจอบายค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ไรอันค่ะโหหล่อจังเลย
น่ารักเนาะ
น่ารักมาก
จ้าเจอกันมาลืนบ๊ายบายลูก